สนับสนุนโดย True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
หนิงกระแตเปิดใจหลังถูกโยงเป็นดาราถูกสามีบีบคอเข้าโรงพยาบาล
8 ปีรักไม่เปลี่ยนจ๊ะ จิตตาภาเอิน นิธิภัทร์โพสต์หวานวันครบรอบ
เป๊ก สัณณ์ชัยเอาจริงแจ้งความเอาผิดคนโพสต์ใส่ร้าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาอยู่กับ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงและเราสองคนพระแพรนิวค่ะ
ติดตามพวกเราได้หลากหลายช่องทางนะคะ True Insight HD True for You แล้วก็ True ID ด้วยค่ะ
ใช่แล้ววันศุกร์แล้วค่ะ
ใช่ เพราะเราต้องดีใจกันเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้หยุดเหมือนคนอื่นเขา
ใช่ใครหยุดใครพักผ่อนใครเที่ยวอยู่ก็เที่ยวกันอย่างระมัดระวังตัวนะคะก่อนอื่นแล้วก็อย่าลืมป้องกันตัวเองกันด้วยโหเพราะว่าล่าสุดได้ดูข่าวคือมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะวันนี้
ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะก็พยายามดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ใส่ใจคนรอบข้างสักนิดนึง
ถูกต้องค่ะ
นะคะ
มาเริ่มข่าวแรกกันนะคะเป็นข่าวที่ ขาเผือกนี่คือโดนกระตุกต่อมเผือกกันอย่างสุดยอดไปเลยทีเดียว
อืม
เนื่องจากว่าคุณเต๋าทีวีพูนะคะเขาออกมาโพสต์ปล่อยข่าวว่า มีคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งคือภรรยาเหลือลูกสองแล้วแต่ว่าโดนสามีทำร้ายร่างกายโดนบีบคอจนเข้าโรงพยาบาล
อืม อืม อืม
แล้วที่เห็นใช้ชีวิตหรูหราหรูหราเนี่ยจริงๆแล้วใช้เงินตัวเองเป็นคนค้ำจุนแล้วก็ให้เงินสามีด้วยอะไรทำนองนี้
ไม่เหมือนกับที่แบบว่าสังคมมองว่าจริงๆสามีเป็นคนดูแลหรือเปล่าอย่างงี้
ใช่ใช่คนก็เลยโอ้โหเพ่งเล็งกันไปเยอะมากว่าจะเป็นใครนะคะมีคนติดโผเข้ามา2คนก็คือคุณหนิง
อืม
ปณิตาแล้วก็คุณกระแต ศุภักษรนั่นเองค่ะ ขาเผือกนะคะจับตากันเลยเมื่อนักข่าวบันเทิงชื่อดังคุณเต๋าทีวีพูเขาออกมาโพสต์ปล่อยข่าวเมาส์แรงว่าด้วยเรื่องของดารา ลูกสองนะคะที่ถูกสามีทำร้ายร่างกายด้วยการบีบคอจนถึงขนาดต้องเข้าโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวค่ะซึ่งก็มีหลายคนเนี่ยพยายามคาดเดากันไปนะคะโดยก็มีชื่อของคุณหนิง ปณิตาแล้วก็คุณกระแต ศุภักษรติดโผมาด้วยล่าสุดคุณกระแตแล้วก็คุณหนิงค่ะก็เลยออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้นะคะโดยคุณหนิงเนี่ยเริ่มด้วยการบอกว่าดิฉันรอดค่ะเพราะว่าตามข่าวบอกว่ามีลูก2คนดิฉันรอดจบนะคะเราเองเนี่ยก็แอบรู้สึกน้อยๆที่ทุกเรื่องที่มีลักษณะแบบนี้ต้องมาตกที่เรามีชื่อไปเกี่ยวข้องด้วยคือโอเคก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาเรื่องราวของครอบครัวก็ไม่ได้สวยหรูไม่ได้เป็นอย่างครอบครัวกระแต แต่ว่าครอบครัวหนิงเองเวลามีปัญหาเราจะคุยกันเยอะมาก แล้วก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขความผิดพลาด พอมีข่าวแบบนี้หนิงเองก็ชินแล้ว คุณจินเองก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เขาก็ชินเหมือนกัน แต่ว่าคนที่อยู่รอบข้าง คุณพ่อคุณแม่เรา คนรอบข้างเนี่ยพอเวลาเขามาถามหรือว่ามีคนไปถามเขา มันไปกระทบความรู้สึกของคนรอบข้าง ซึ่งเราไม่โอเค แต่ตัวเราเองเข้าใจแล้วก็ไม่ได้โกรธใคร ภาพก่อนหน้าอาจจะเป็นแบบนั้น แต่ว่าตอนนี้หนิงเองก็พยายามเรียนรู้แก้ไขกันเองทั้งคู่ ที่ซีเรียสเนี่ยคือคนในครอบครัวที่ต้องมานั่งตอบคำถามแทนเรา เพราะว่าเขานั้นไม่ใช่คนในวงการบันเทิงค่ะ
ส่วนคอเนี่ยที่เป็นรอยนั้นนะคะ บางคนก็บอกว่านี่ไงต้นเหตุหรือเปล่าของภาพที่คนก็เมาส์กัน เขาบอกว่ามันมาจากการฉีดโบท็อกที่คอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรามีลูกคนเดียวไม่ใช่เราแน่ๆ ส่วนทางด้านสาวกระแตเองเนี่ยก็เสริมว่าพี่จินเนี่ยที่เป็นสามีคุณหนิงก็ไม่ใช่แน่นอน 100% แล้วก็เผยต่อว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยคนที่เป็นปัญหาเขาก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจ ซึ่งกระแตเองก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นใคร แต่คุณกำลังทำให้คนเดือดร้อนตัวกระแตเองก็เดือดร้อนเหมือนกัน ครอบครัวกระแตเองก็เดือดร้อน คนเนี่ยไปมองว่าสามีทำอะไรกระแต คุณแม่สามีเขาก็ไม่สบายใจ เรื่องนี้เนี่ยอย่ามาที่กระแตเลย ครอบครัวกระแตมีความสุขมากๆ แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องชู้สาวด้วย ในเรื่องของการทำร้ายร่างกายก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ สาวกระแตยังเผยอีกนะคะบอกว่าที่มีคนคอมเมนต์ชื่อเราเนี่ยเราก็งงเหมือนกันนะ คือไม่ใช่เราแน่นอน 100% กระแตไม่อยากให้มองครอบครัวกระแตไม่ดี คอเนี่ยไม่มีรอยค่ะ คุณหนิงก็เสริมมาบอกว่ามีแต่รอยเข็มโบท็อกกับฟิลเลอร์
อืม
นะคะ เธอก็บอกต่อว่ากระแตดุนะคะหลุยเขาก็จะเป็นสายชิลเขาก็บอกว่าไม่ต้องคิดมาก แต่เราต่างหากที่ไม่โอเค ซึ่งหนิงเองก็เสริมกระแตนะคะ บอกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ช่างน่าอิจฉาที่สุดในโลก อันนี้พูดจริงๆ เพราะว่าในมุมที่เวลาเล่าเมาส์กันในกลุ่มเพื่อนๆ ก็จะคุยกันว่ากระแตเป็นคนที่โชคดีมากๆ สามีดี โคตรดี ไม่เคยมีเรื่องโน่นนี่นั่น ดูแลเอาใจใส่กันลูกเขาก็น่ารักค่ะ
หลายๆคนก็ยังจับตามองกันอยู่ว่าจะเป็นใครนะคะ
ค่ะ
ก็จริงๆก็มีชื่อติดโผกันหลายคน หนึ่งในนั้นก็รู้สึกว่าจะมีคุณเป้ยด้วย
ใช
แต่ก็เห่มือนว่าเธอก็ออกมาปฏิเสธออกมาเคลียร์อะไรแบบนี้เหมือนกันนะยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ซึ่งจริงๆแล้ว ต้องบอกว่าคุณกระแตเหมือนเป็นสมาชิกใหม่ของวงการข่าวแนวนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นคุณเป้ยคุณหนิงที่จะติดโผตลอด
เนาะ ใช่
ก็เข้าใจเลยว่าทำไมน้อยใจบางทีแบบบ้านฉันก็สงบดีเธอจะเอาแบบไฟมาเข้าบ้านฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้ พอมีเรื่องอะไรแบบนี้ปุ๊บสองคนนี้ชื่อมาก่อนเลยเนาะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามต่อไปส่วนคนที่เป็นคนจุดประเด็นก็ออกมารับผิดชอบสักนิดนึงนะจ๊ะ
ค่ะ
นะคะ มากันที่คู่นี้ค่ะที่ต้องบอกว่าความรักเนี่ยมั่นคงจริงๆนะคะ8 ปีแล้วนะคะคุณจ๊ะ จิตตาภาแล้วก็คุณเอิน นิธิภัทร์ค่ะ ทำเอาเพื่อนๆ แล้วก็แฟนคลับอิจฉาในความหวานไปตามๆกันค่ะสำหรับนักแสดงหน้าหวานจ๊ะ จิตตาภา ที่ฉลองวันครบรอบความรักกับสามีอย่างคุณเอิน นิธิภัทร์ ด้วยข้อความหวานเลยนะคะบอกว่า today marks 8 years together นะคะ and 3 years married forever to go ค่ะ I love you more and more every day baby แล้วก็ hashtag ว่า happy anniversary ค่ะ ในขณะที่สามีหนุ่มหล่อก็โพสต์ข้อความหวานไม่แพ้กัน กับความรัก 8 ปีที่ผ่านมา และใช้ชีวิตแต่งงานกันมาได้ 3 ปีแล้ว โดยมีเพื่อนๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีมากมายค่ะ น่ารัก จริงๆมีคนแซวกันเหมือนกันนะว่าแบบบางคนเนี่ย anniversary ทุกเดือนเลย
เอออันนี้ได้อ่านเหมือนกัน
anniversary อ่ะมันต้องปีละครั้ง
บางคนแบบว่า
เออ
Happy 3 months anniversary นะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน
เออ งงเลยนะนี่ก็ไม่ใช่นะคะ
เอออันนั้นเป็น monthsary ไปแล้วกันนะคะ อุ้ยแต่ว่านี่แต่งงานกันมา
ค่ะ
3 ปีแล้วอะ อยากเห็นทายาทแล้วอะ
อ่ะเราต้อง cheer up สักหน่อยนะคะ
เออ ใช่แล้วนะคะ มากันที่อีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการตลกกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้วงการตลกก็ได้สูญเสียอีกหนึ่งบุคลากรคือคุณชาลี ดอกกระโดนนั่นเองด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวค่ะ นับเป็นข่าวเศร้าของวงการตลกอย่างมากเลยนะคะ เมื่อล่าสุดได้สูญเสียคุณชาลี ดอกกระโดน หรือว่าคุณเตี้ยคางคกค่ะ ที่เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคกล้ามเนื้อหัวใจตาย หรือว่าหัวใจล้มเหลวนะคะ โดยทางญาติก็จะนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดอำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยทาง Facebook ชาลี ดอกกระโดนนั้นได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้า ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจต่อการจากไปอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
ค่ะมากันที่ BoA บ้างนะคะที่ล่าสุดเนี่ยมีอัลบั้มออกมาคืออัลบั้ม Better ซึ่งรายรับที่ได้ไม่ใช่ว่าฉันจะเก็บคนเดียว เขาเอาเงินส่วนหนึ่งแบ่งไปช่วยเหลือสังคมด้วย
โอ้โห
น่ารักมากๆค่ะ แฟนเพลงของศิลปินสาวรุ่นใหญ่แห่งวงการเพลง K-POP BoA ค่ะพบว่ารายได้ส่วนหนึ่งที่ได้รับจากยอดขายของ Better อัลบั้มชุดที่ 10 นะคะของ BoA จะนำไปมอบให้กับแคมเปญการกุศล Smile 4 U ของทางองค์กร UNICEF ค่ะโดยข้อมูลการบริจาคเงินให้กับแคมเปญการกุศลนี้นะคะก็ปรากฏอยู่ด้านหลังของ booklet ที่บรรจุรวมอยู่ในอัลบั้มในส่วนของ Smile 4 U นั้นเนี่ยก็เป็นแคมเปญการกุศลที่ก่อตั้งขึ้นในปี 2015ทั้งนี้ทั้งนั้นคือนำเงินที่ได้รับจากการบริจาคหรือว่าการระดมทุนไปเยียวยาปัญหาในสังคมค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวัสดิการสังคมก็ดีหรือว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาการช่วยเหลือผู้ยากไร้รวมไปถึงการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมด้วย
ซึ่งนอกจากนี้นะคะ แคมเปญนี้ก็ยังให้การสนับสนุนเยาวชน ให้ได้รับการเรียนรู้ในเรื่องของดนตรีในภูมิภาคเอเชียค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศเวียดนามด้วย ล่าสุดนะคะทาง SM Culture and Content ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของทาง SM Entertainment ก็เพิ่งจะเปิดตัวแบรนด์นะคะที่มีชื่อว่า Cerebrand เพื่อที่จะผลิตสินค้าของศิลปินในค่าย SM Entertainment ออกมาวางจำหน่ายค่ะ โดย BoA นั้นเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่ายเลยที่มีการผลิตสินค้าออกมา โดยสินค้าตัวแรกของ BoA นะคะเป็นผ้าพันคอสำหรับใช้ในหน้าหนาว ที่มีชื่อว่า Little Bird ที่หยิบยืมมาจากเพลงของ BoA เองนั่นเองค่ะ ส่วนรายได้จากยอดขายส่วนหนึ่งนั้นก็จะนำไปมอบให้กับมูลนิธิการกุศลเพื่อช่วยเหลือเด็กยากไร้อีกด้วย
อืมน่ารักมากๆเลยเนาะ
ใช่แล้วนะคะมากันที่อีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่
ค่ะ
Patrick Stewart นั่นเองนะคะอายุ
อืม
80 ปีแล้ว แต่ล่าสุดก็ออกมายอมรับว่าทุกวันนี้ยังเข้ารับการบำบัดสุขภาพจิตอยู่เลยค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเรื่องของการบำบัดสุขภาพจิตนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือว่าเรื่องน่าอายเลยนะในต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ
ขนาดนักแสดงอาวุโสอย่าง Patrick Stewart นะคะก็ยังได้ให้สัมภาษณ์กับทางเว็บไซต์ Telegraph ว่าในตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะมีอายุ 80 ปีแล้วก็ตาม แต่ว่าแพทริกนั้นยังคงต้องเข้ารับการบำบัดปัญหาทางสุขภาพจิตอยู่ค่ะ เนื่องจากว่าสภาพจิตใจของเขายังคงมีบาดแผล ซึ่งเกิดจากการที่ได้เห็นคุณพ่อ ลงมือทำร้ายแม่อย่างรุนแรงมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กจนถึงวัยรุ่น โดย Patrick Stewart นะคะเผยว่าตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผ่านมา บางทีเขาเนี่ยก็เห็นภาพหลอน เป็นภาพของพ่อกำลังลงมือทำร้ายร่างกายแม่ค่ะ
Patrick Stewart นะคะบอกว่าเขาเนี่ยฝันร้ายอยู่บ่อยๆ เพราะว่านอกจากจะเห็นแม่ถูกพ่อทำร้ายร่างกายแล้ว แม้กระทั่งตัวเขาเองก็ยังเคยถูกพ่อลงมือทำร้ายร่างกายด้วย โดยนักแสดงอาวุโสเผยนะคะว่าในตอนที่เขามีอายุได้เพียงแค่ 14 ปี พ่อของเขาเนี่ยได้ใช้ไม้ฟาดกระหน่ำมาที่ตัวของเขาแบบไม่ยั้งมือ โดยเขาก็บอกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยคือช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต เจ้าตัวยอมรับนะคะว่าเขาอยากจะตอบโต้กลับไปบ้าง แล้วก็โกรธจนถึงขั้นคิดอยากที่จะฆ่าพ่อของตัวเองเลยด้วยซ้ำ Patrick Stewart บอกว่าเขาเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับมานาน ซึ่งการเก็บความรู้สึกโดยที่ไม่ได้ระบายออกไปทำให้เขามีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตเรื้อรัง แต่แพทริกเองก็ไม่ยอมให้ความเจ็บปวดที่ตัวเองเคยเผชิญในอดีตนั้น ต้องเกิดขึ้นกับลูกๆของตัวเองค่ะ
โดยนักแสดงรุ่นใหญ่นะคะบอกว่าการควบคุมอารมณ์และการมีสติตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา จะช่วยให้จิตใจสงบลงได้ค่ะ การกำหนดลมหายใจเข้าออกก็ช่วยได้มากเลยทีเดียว โดย Patrick Stewart นะคะก็ยังบอกอีกด้วยว่าเขาเนี่ยจะไม่ยอมให้มีความรุนแรงเกิดขึ้นภายในครอบครัวให้เป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเป็นอันขาด โดยเขาได้เลี้ยงลูกๆด้วยการปล่อยให้มีอิสระอย่างมีขอบเขตนะคะแล้วก็ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ แต่ว่าความเจ็บปวดภายในจิตใจของแพทริกนั้นก็ยังคงอยู่ค่ะ ซึ่งตัวเขาเนี่ยไม่สามารถบอกได้เลย ว่าความเจ็บปวดร้าวในจิตใจที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่วัยเด็กนั้น จะมีวันจางหายไปหรือเปล่าค่ะ
เอาจริงๆนะเขาทำถูกนะแล้วพอไปพบจิตแพทย์หรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
มันก็เป็นประโยชน์ด้วยถ้าสมมติว่าคือบางคนไม่ได้ไปบำบัดก็จะเก็บความเศร้านั้นแล้วก็ไปลงกับลูกต่อไป
ใช่แต่จริงๆเรื่องนี้คือแบบสอนให้รู้เลยว่า
ค่ะ
ช่วงระยะเวลาตั้งแต่เด็กจนวัยรุ่นเนี่ยเป็นระยะเวลาที่เราสั่งสมความทรงจำมากที่สุดซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับชีวิตช่วงนั้นน่ะส่งผลต่อชีวิตเราไปจนแบบอายุแก่ๆเลยนะ
ใช่ ถูกต้องบางคนก็ส่งไปจนถึงแบบว่าสิ้นอายุไปเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็จริงๆครอบครัวค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม อืม ใช่ถูกต้องมากเลย
นะคะส่วนช่วงหน้าค่ะประเด็นนี้นะคะที่กำลังงงๆกันอยู่เหมือนกันคุณเป๊ก สัณณ์ชัยล่าสุดแจ้งความแล้วนะคะจะเอาผิดคนโพสต์ใส่ร้ายบอกเลยว่างานนี้ไม่รู้จักส่วนตัวด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าไม่ยอมแล้วนะคะล่าสุดหลังจากที่มีกระแสออกมาบอกว่ามีคนเขียนถึงคุณเป๊กไม่ดีเป็นเรื่องราวที่แย่ๆทั้งนั้นเลยเราก็ขออนุญาตไม่เมนชั่นแต่ว่างานนี้เนี่ยเห็นว่าเตรียมตัวเข้าฟ้องร้องแจ้งความไปที่เรียบร้อยไปติดตามกันค่ะ
อืม ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะเป๊ก สัณณ์ชัยสามีของธัญญาธัญเรศโดนบุคคลแอบอ้างโพสต์ Facebook ใส่ร้ายทำให้เกิดความเสียหายทำให้เจ้าตัวต้องเดินทางมาแจ้งความที่สถานีตำรวจโคกครามด้วยตัวเองค่ะ โดยเผยว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วง 7-8 เดือนซึ่งมีการโพสต์ถึงแต่ว่าไม่มีการแท็กชื่อจนช่วงหลังมีการแท็กชื่อพร้อมกับแท็กสถานที่ราชการมีการไลฟ์สดด่าหยาบคายซึ่งมันเกินไปยืนยันว่าไม่เคยรู้จักหรือว่าเกี่ยวข้องกับบุคคลนี้ทั้งนี้นะคะลูกสาวตนเองก็อยู่ในโลกโซเชียลเกรงว่าจะส่งผลกระทบกับลูกจึงแจ้งความเพื่อเป็นตัวอย่างไม่ให้คนอื่นเนี่ยเอาเป็นแบบอย่างค่ะ
มีเพจหนึ่งนะครับเขามากล่าวหาว่าผมไป กระทำภรรยาเขาซึ่ง จริงๆแล้วเราต้องบอกไม่รู้จักคนคนนี้เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาทำเพื่ออะไรจริงๆแล้วต้องบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมาประมาณสัก 7-8 เดือนที่แล้วนะกับเพจแต่ว่าเขาลงเป็นครั้งเป็นคราว เราก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย จนครั้งเนี้ยเขาลงแล้วเขาแท็กคนที่เรารู้จักเยอะมากแล้วก็ลงไปสถานที่แบบราชการสำคัญสำคัญซึ่งผมคิดว่า มันเกินไปละ แล้วก็เราก็เลยเข้าไปดูเพจเขาปรากฏว่าเขาไลฟ์ด่าผมเป็นตุเป็นตะที่เขากล่าวหาผมอ่ะผมว่ามันรุนแรงเกินไปคือเราทนไม่ได้เพราะว่าลูกเราเองก็อยู่บนโลกออนไลน์เกิดเขาเห็นแล้วหรือเพื่อนเขาเห็นแล้วเฮ้ยพ่อคุณไปทำอะไรมาเนี่ยผมว่ามัน ค่อนข้างเอฟเฟกต์ในเรื่องของ ครอบครัวครับไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเลยครับคือถ้าเกิดว่าย้อนไปดูไลฟ์เนี่ยคือผมเก็บหลักฐานได้หมดเอาก็ไม่อยากพูดอะไรมากนะแต่ผมก็คงแบบจะทำให้มันถูกต้องนะครับแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเขาดูด้วยว่าคุณพูดไม่จริงแล้วคุณมาโพสต์ลงที่สาธารณะแบบนี้มันจะเป็นยังไง
ธัญญาเองเขาก็อยากให้เราดำเนินการทางกฎหมายให้เป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหม
เขาบอกว่ามาบอกดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวคนเข้าใจผิดอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
ก็คือยืนยันว่าไม่ไกล่เกลี่ยก็คือเอาให้สุด
คือเอาเรื่องให้สิ้นสุด
ก็ต้องเอาเรื่องเท่าที่เอาได้คือเขาพูดรุนแรงเกินไป
อย่างน้อยแจ้งความก็เป็นการชัดเจนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องจริง
ใช่แล้วค่ะ
อืม
มากันที่อีกหนึ่งเวทีที่ก็มงลงปุ๊บดราม่าปั๊บเลยนะคะกับเวทีของ
อืม
Miss Tiffany นั่นเอง
อืม
ก่อนหน้านี้อย่างที่รายงานกันไปว่ามีประเด็นว่าเอ้ยคุณร็อกเนี่ยไม่สมมง มีการล็อกมงหรือเปล่าเวทีนี้
ค่ะ
ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเคลียร์ถึงประเด็นนี้แล้วค่ะ มงลงปุ๊บก็มีดราม่าปั๊บค่ะสำหรับคุณร็อค ขวัญลดานะคะ Miss Tiffany ปี 2020 ล่าสุดได้เดินสายขอบคุณสื่อ แต่ว่าปรากฏว่าตอบคำถามเกี่ยวกับ LGBTQ ไม่ได้นะคะ ก่อนที่จะส่งไมค์ให้เพื่อนตอบแทน ซึ่งก็เป็นประเด็นกัน ล่าสุดเจ้าตัวก็เลยออกมาเปิดใจผ่านทีมข่าว True Insight ค่ะ ว่าจริงๆวันนั้นเนี่ยนอนน้อยมาก แค่ 1-2 ชั่วโมงเท่านั้น ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบที่ทุกคนเห็นนะคะ ยอมรับว่าน้อยพอสมควรเลย แต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญส่วนที่หลายคนบอกว่าไม่เหมาะกับมงกุฎนั้นยังยืนยันนะคะว่าทุกอย่างที่ผ่านมาตนเนี่ยทำเต็มที่ แล้วก็ไม่มีการล็อกมงอย่างแน่นอนค่ะ
หนูก็พัฒนามาในอย่างดีมากๆเลยนะคะ หนูมองว่าในตอนปี 2017นะคะ หนูมองว่าหนูก็ทำได้เต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ แล้วมาในปีนี้แน่นอนว่ามันก็ต้องดีกว่าเดิม เพราะว่ามันต้องเป็นแบบ next level จริงๆอะค่ะ หนูก็ไปอ่านหนังสือเยอะขึ้นกว่าเดิม เรียนรู้ให้มันมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ จนออกมาเป็นคำตอบ 3 คนสุดท้ายในวันนั้นค่ะอ๋อมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วค่ะ ที่รู้สึกนอยว่าเราได้ตำแหน่งแล้วมีคนบอกว่าล็อกมงหรือเปล่าอะไรเงี้ยหนูมองว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่ยุติธรรมมากๆเลยนะคะ เป็นเวทีที่โอ้มีท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่าน ดังนั้นเวที Miss Tiffany ไม่ได้มีการล็อกมงหรือล็อกตำแหน่งค่ะ ก็ในวันนั้นก็พักผ่อนน้อยจริงๆ เอาเวลาคือหลังจากประกวดค่ะวันนั้นนอนวันแค่ละ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงเองค่ะ ในวันนั้นก็หนูมองว่ามันก็ผิดที่ตัวหนูเองด้วยค่ะแล้วหนูมองว่าสิ่งตรงนี้เราก็จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนากันต่อไปค่ะ ถ้าพูดในเรื่องของความเป็นจริงถ้าบอกว่าจะไม่ได้อ่านเลยอะค่ะ คือมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันเด้งมาในคอมเมนต์ตามรูปที่เราลงอยู่แล้ว เอาจริงๆหนูก็แบบมีความรู้สึกที่เสียใจนะคะ คือ การที่หนูผิดในวันนั้นค่ะหลายๆคนก็จะโยงไปในวันอื่นๆด้วยว่าแบบโอ้โหวันอื่นๆเนี่ยพูดดีจังเลยล็อกคำถามหรือเปล่าหนูมองว่าการที่หนูผิดในวันนั้นแค่วันเดียวโอ้โหมันกระจายไปทั่วมากๆหนูอยากให้แต่ละคนนะคะทำความเข้าใจในเรื่องของการพูดในวันนั้นจริงๆว่ามันผิดในวันนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องโยงไปในวันอื่นๆค่ะอ๋อไม่ได้คิดถึงอยากคืนมงกุฎค่ะเพราะว่าได้แล้วกว่าจะได้มามันยากมากๆเลยค่ะคือกว่ามงจะลงมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่คือหลังจากได้มงก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน คือเราก็ต้องทำแบบทุกวันให้มันเต็มที่มากๆเลยค่ะบอกเลยค่ะว่าทั้ง3คนพวกเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะเหนื่อยบ้างแต่พวกเราก็ไม่ท้อแล้วก็เต็มที่ค่ะทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะจุดบอดของสาวประเภท2หรือว่า LGBTQ ใช่ไหมคะหนูมองว่าคือการบูลลี่กันเองในโลกโซเชียลค่ะตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าเราบูลลี่เราใช้คำพูดที่รุนแรงมันสร้างบาดแผลในจิตใจของผู้ฟังจริงๆดังนั้นหนูมองว่าถ้าเราเป็นกลุ่มเพศทางเลือกกลุ่ม LGBT ด้วยกันควรให้คำแนะนำอย่างสุภาพค่ะดังนั้นเราเป็นเพศเดียวกันเราควรที่จะรักกันค่ะ
จริงๆไม่ใช่แค่ LGBTQ เท่านั้นนะคะจริงๆทุกเพศทุกวัยควรจะเคารพกันแล้วก็ไม่บูลลี่กัน
ถูก ใช่ ถูกต้องที่สุดค่ะมากันที่โผกันบ้างนะคะทุกสิ้นปีก็จะมีการจัดโผต่างๆล่าสุดทางนิตยสาร
ค่ะ อืม
Forbes เนี่ยเขาได้จัดโผคนดังเอเชีย
ค่ะ
ซึ่งมีคนไทยติดไปด้วยจะมีใครบ้างไปดูกันค่ะ ทุกสิ้นปีก็จะมีหลายสื่อนะคะที่จัดอันดับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงเพื่อเป็นการสรุปส่งท้ายปีค่ะเช่นเดียวกับสื่อธุรกิจทรงอิทธิพลนะคะอย่าง Forbes นั่นเองค่ะที่ล่าสุดได้มีการจัดอันดับ 100 ดาวเด่นทางดิจิทัลของเอเชียหรือว่า Asia's 100 Digital Stars นะคะออกมาปรากฏว่ามีนักแสดงของไทยเราเนี่ยติดอันดับร่วมกับศิลปินระดับโลกและก็ศิลปินเอเชียรวมทั้งสิ้น 5 คนค่ะ
เริ่มจากตัวแม่เลยนะคะอย่างคุณอ้ำพัชราภานั่นเองนะคะเธอก็เป็นนักแสดงจากละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจผู้นี้เนี่ยเป็นคนดังที่มีคนติดตามทาง Instagram มากที่สุดของประเทศไทยกว่า 12 ล้านคนค่ะ โดยฟอร์บระบุนะคะว่าคุณอ้ำเองเนี่ยความนิยมของเธอที่มีทางโซเชียลมีเดียช่วยเหลือการกุศลเช่นการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งเต้านมของศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อมะเร็งเต้านมนอกจากนี้นะคะคุณอ้ำเองก็ยังเคยเป็นนางงามมาก่อนด้วยยังโฆษณาให้กับหลายแบรนด์ทาง IG อีกด้วยค่ะ
เปิดผลิตภัณฑ์ใหม่3สูตรด้วยกัน ต้องขอเชิญผู้บริหารทั้งสองท่าน
ศิลปินชายคนเดียวที่ติดโผ Asia's 100 Digital Stars ในครั้งนี้นะคะก็คือคุณมาริโอ เมาเลอร์นั่นเองค่ะที่ Forbes นั้นระบุว่าเป็นนักแสดงชายวัย 32 ปีที่ชนะรางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขานักแสดงชายยอดเยี่ยมจากละครเรื่องทองเอกหมอยาท่าฉลงไปครองโดยมาริโอนะคะเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันที่มีผู้ติดตาม Facebook 11 ล้านคนและเขาเองก็รณรงค์เรื่องการกุศลด้วยค่ะ
ตามมาด้วยสาวใหม่ดาวิกานะคะที่ฟอร์บเองเนี่ยให้ข้อมูลเอาไว้ว่าเป็นนักแสดงลูกครึ่งไทยเบลเยียมที่ได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมเวทีนาฏราชไปครองจากบทบาทในซีรีส์เรื่อง My Ambulance ค่ะก็คือเรื่องรักสุดใจนายฉุกเฉินนั่นเองแล้วก็เป็นคนดังที่มีผู้ติดตามใน IG มากที่สุดเป็นอันดับที่2ของประเทศไทยด้วยยอด follower 12 ล้านคนค่ะ
ทางด้านสาวยายาอุรัสยาสเปอร์บันในวัย 27 ปีนะคะนักแสดงหญิงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยจากการทำโพลของมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะซึ่งนอกจากนี้ยายาซึ่งก็เป็นลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ยังมีผู้ติดตามทาง Instagram มากกว่า 10 ล้านคนถือว่ามากเป็นอันดับที่ 3 ของไทยเลย
มาที่นักร้องนักแสดงลูกครึ่งไทยเยอรมันนะคะจานินไวเกลหรือว่าพลอยชมพูในวัย 20 ปี ซึ่ง Forbes เองระบุว่าภาพยนตร์แนวสยองขวัญ comedy เรื่องพี่นาคที่เธอแสดงเมื่อปีที่แล้วได้รับคำชมเป็นอย่างมากจากนักวิจารณ์และก็ทำรายได้เป็นอย่างมาก ขณะที่เพลงล่าสุดอย่าง Passcode เองที่เธอปล่อยออกมาเมื่อเดือนกันยายนมียอดเข้าชมทะลุ 4 ล้านวิวค่ะ ขณะที่ช่อง YouTube ของจานินนั้นเนี่ยก็มีผู้สมัครสมาชิกเกือบ 4 ล้านคนเช่นกัน ขณะที่สาวไทยที่โด่งดังในฐานะศิลปินเกาหลีนะคะอย่างลิซ่าหรือว่าลลิสามโนบาลก็ติดอันดับในฐานะสมาชิกวง Blackpink ด้วยค่ะ
ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้แล้วก็มาเจอแฟนๆชาวไทยแบบนี้นะคะ
น่าภูมิใจเป็นที่สุดเลยค่ะ
ใช่แล้วและนี่ก็คือทั้งหมดของช่วงนี้นะคะก่อนจากกันไปคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจของ True Visions ได้
ค่ะ
ผ่านทาง LINE แอปเป็นเพื่อนกันนะคะหรือว่าอีกหนึ่งช่องทาง Facebook Fanpage True Insight HD YouTube True Visions Official ค่ะ
พูดคุยได้ที่อีเมลนะคะแล้วก็ True ID ไปดาวน์โหลดกันได้ค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนลาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Insight กันทางช่อง True Insight HD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ